สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ NJ Story จะพาทุกท่านไปเดินเล่นกันครับที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา ตลาดที่มีของทะเลสดๆเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน นี่นะครับเรากำลังเดินเข้าไปในตลาดนะฮะนี่อย่างแรกเลยครับหอยนางรมครับทั้งชุดนี้แปดสิบบาทเองครับตัวใหญ่มากบอกเลยหอยนางรมทุกคนขยับมาอีกนิดนึงครับกุ้งครับกุ้งแม่น้ำครับหัวมันนะโลละสามร้อยแปดสิบบาทว่ายกันสดๆอย่างนี้เลยครับทุกคนดิ้นๆกันอยู่อย่างนี้เลยบอกจริงๆนะสดมากที่เห็นอยู่ตรงนั้นครับกุ้งมังกรครับผมโลละเก้าร้อยนะฮะประมาณสามตัวหนึ่งกิโลแล้วก็มีไข่นะฮะแมงดาโอ้โหหอยจ้อจ้อเนื้อปูทุกคนกล่องละร้อยเองนี่ปูครับปูม้าครับเนี่ยจัมโบ้เลยนะฮะตัวละหกร้อยไม่ใช่ตัวละหกร้อยห้าสิบโลละหกร้อยห้าสิบของแห้งก็มีทุกคนนี่ของกินของแห้งผลไม้หมึกครับเรียงรายเลยคนโลสองร้อยกว่าบาทเองสองร้อยหกสิบสองร้อยแปดสิบกุ้งทะเลก็มีครับ สำหรับตรงนี้นะครับเป็นของแห้งนะครับปลาปลาซิวเนี่ยปลาซิวที่เราชอบมากนะเอาไปทอดกรอบๆนะทานกับข้าวต้มนะครับเด็ดเลยครับปลาซิวเนี่ยถุงละร้อยสองร้อยครับก็จัดมาสักหน่อยนึงนะฮะสำหรับปลาซิวของเราเก็บไว้ทอดทานกับข้าวต้มเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับกุ้งครับมีบริการย่างถ่านนึ่งฟรีด้วยครับผมนี่เขาโชว์มันกุ้งอย่างนี้เลยนะทุกคนและไม่แพงนะครับมีทั้งแบบสดๆมีทั้งแบบน็อกน้ำแข็งให้เรียบร้อยเราก็เลือกกันได้ครับโลนี่สองร้อยสี่สิบบาทเองฮะและแบบน็อกแล้วก็โลละสองร้อยนะฮะก็ลองดูตามขนาดครับผม นี่มีปูมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้นะครับเราก็เดินเล่นก่อนหนึ่งรอบนะครับเพื่อจะเล็งๆว่าเราจะซื้ออะไรบ้างแล้วก็ซื้อที่ร้านไหนบ้างนะฮะนี่ตรงนี้นะครับเราก็เดินเล่นกันชิลๆนะครับคนค่อนข้างเยอะนะอุ้ยหอยทุกคนโอ้ยหอยแมลงภู่เต็มเลยครับของดองแซลมอนโอ้ยหอยนางรมเนี่ยเยอะไปหมดเลยครับเราสามารถเลือกได้หลายร้านมากนะครับนี่หอยนางรมฮะหอยนางรมนี่ก็มีสักสี่ห้าร้านนะครับเดินดูๆก่อนนะครับชอบร้านไหนถูกใจร้านไหนของแห้งนะครับเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเป็นของฝากของกินเล่นนะฮะได้หมดเลยครับทุกคน และเดินเข้ามาตรงนี้หมึกอีกแล้วครับโลละสามร้อยฮะไม่แพงนะผมว่าแล้วก็จากที่ลองชิมแล้วสดมากๆเลยครับหอยดองยังมีเลยฮะสามขวดร้อยเท่านั้นถูกๆสดๆทั้งนั้นเลยโอ้ยหอยนางรมอีกแล้วทุกคน ไม่พลาดแน่นอนเลยหอยนางรมของเรานะครับนี่กุ้งทะเลครับสองร้อยเก้าสิบทุกคนนี่ซื้อไปผัดข้าวผัดแบบอร่อยๆนะหอมๆได้เลยนะฮะหรือไปอบไปทำอะไรก็ได้นะครับเนี่ยปูโลละห้าร้อยทุกคนตัวใหญ่มากแล้วก็ปูไข่สามารถบอกเขาได้นะจะเอาไข่ไม่ไข่เอาแบบไหนสั่งได้หมดเลยครับเพราะแม่ค้าเนี่ยเลือกให้เราได้เต็มที่เลยฮะทุกคน เนี่ยนะครับนี่ปูของเรานะฮะหมึกหมึกอะไรนี่ก็เรียงรายเลือกเลยนะเดินเดินก่อนนะนะเขาแนะนำคือเดินก่อนหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เล็งว่าจะเอาอะไรบ้างจะเอาร้านไหนบ้างจำราคานิดนึงราคามันดิฟกันอยู่ประมาณร้านละห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะครับบางร้านกุ้งกับโลละสองร้ อยหกสิบ โอ้ยทุกคนจับหลักจับหลักเนี่ยครับเมื่อซื้อเสร็จแล้วเราก็เดินมาที่บริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีร้านขายถังน้ำแข็งพร้อมน้ำแข็งนะฮะอย่างเงี้ยกล่องหนึ่งก็ร้อยเดียวนะครับแล้วเขาแพ็คให้เราเลยเราก็เอาของให้เขาดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะฮะแล้วก็เขาก็จะใส่น้ำแข็งให้แล้วก็เอาของเราเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็แพ็คซีลให้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคเนี่ยทุกคนก็เดินทางได้ครับหนึ่ง หก หกชั่วโมงเนี่ยกำลังได้เลยสวยๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับตักน้ำแข็งให้อย่างดีโอเคเดี๋ยวให้น้องนุ่นปิดคลิปวันนี้กันดีกว่านะครับทุกคน
สำหรับคลิปเที่ยวทะเลนะคะ NJ Story ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะว่า NJ Story เนี่ยจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ รับรองว่ามีทั้งสาระและประโยชน์แน่นอนค่ะ วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 ง.